คุณบุญยั่งนั่นทรัก
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
หนึ่งร้อยบาท
วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา
คุณสมปองอ้วนลำ
กระจกเรือนไมล์ครับผม
หนึ่งร้อยบาท คุณพ่อบรรจงจำเนียนและครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
มีรอยร้าวมัวหมองนะครับผม
คุณพักศรีพักเย็น
อ่ามันจะเป็น รอยแตก
หนึ่งร้อยบาท
น่าจะโดนแดดมากนะครับผม
คุณสวาภาสินสุริยวงศ์
วิธีแก้ก็ไม่ยากนะครับผม
หนึ่งร้อยบาท คุณแม่
เราก็เอาน้ำมันเครื่อง
ยศสาลา
ที่เราเหลือเติมจากรถ
สองร้อยบาท
ของเราเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องเป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ
คุณพ่อสวัสดิ์สถานสุข และครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ให้เรามาชโลมทิ้งไว้นะครับผม
คุณจำลองคุณจำลองชัยราชหนึ่งร้อยบาท
ผมก็เอาใส่ฝาไว้เรียบร้อยนะครับ
คุณแม่อำนาจศรียลา น้องใบเฟิร์น น้อง
เราจะมาชโลมทาไว้นะครับผม
ร้อยห้าสิบครับ รวมทั้งเบิดประครับเนาะ
เดี๋ยว
คุณพ่อสุพจน์เพชรไทย
ทาไปเรื่อยนะครับ
หนึ่งร้อยบาท คุณแม่ขันทองรุ่งน้อยและครอบครัวสองร้อยบาท คุณพ่อวิไลใส
น้ำมันเครื่องก็เป็นน้ำมันเครื่อง
และครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
สีขาวนะครับถึงจะดีนะครับ
คุณแม่อำนวยสิงหาเทพ
สีใสๆหน่อยนะครับ
และครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเก่ามันก็ไม่ค่อยดีนะครับผม
คุณพ่อเสถียรคุณแม่
เพราะว่ามันจะทำให้ มันดำนะครับ
ไทย คุณแม่และครอบครัว สองร้อยบาท คุณแม่สวัสดิ์ราดา
ก็น่าจะทิ้งไว้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับผม
และครอบครัว หนึ่งร้อยบาท คุณสุขนา หนึ่งร้อยบาท
ให้มันมีความชุ่มชื้น
คุณแม่บุญวาดสายโสภาและครอบครัว
ไหล ซึมเข้าไปใน
สองร้อยบาท
กระจกรอยร้าว
คุณรัชนีพร
และรอยร้าวพวกนี้ก็
บุญนุช
จะหายไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ
และครอบครัว สองร้อยบาท
อย่างไม่น่าเชื่อ
นายชาญสาคร
มันใสจริงๆนะครับ
หรือสร้างแหล่ครับทับเกาะ นะครับยางฝีมือดีครับพัฒนาดี ทุกคนนอกเลยครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะสร้างแหล่ ไปใส่บริการกับเพื่อนกันเด้อเสีย ครับ ช่วงนี้ก็ฟังเพลงกันสักก่อนนะครับเนาะ
ครับจะโลมให้หมาดๆแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงนะครับผม ก็จะรู้เรื่องเลยนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงนะครับ มันก็จะใสเองนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องเริ่มซึมเข้าไปแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ